Is my own life สวัสดีครับ วันนี้มี อะไรมาให้ดูกันนะครับ ไปดูกันที่ข้อมูลนะครับที่ระบบ YouTube ส่งมาให้ทาง Gmail นะครับ นี่นะครับจดหมายนี้นะครับ ยินดีด้วย Is my own life คุณได้รับ Super Thanks นะฮะไม่ได้รับ Super Thanks นะครับ แต่คุณได้รับ Super Thanks มอบรักคืน กลับให้แฟนๆนะครับนี่นะครับสุดยอดแฟนรอการตอบกลับจากคุณอยู่ สนิทสนมกับแฟนมากๆขึ้นนะครับตอบกลับ Super Thanks นะครับก็คือการตอบกลับ คนที่มอบ Super Thanks มาให้เรานะครับเราก็สามารถที่จะตอบกลับด้วย Super Thanks นะครับYouTube เปิดฟีเจอร์นี้ให้ ผมแล้วนะครับแต่ยังไม่มีตังค์ <laughs> ไป มอบให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ เคยได้มอบ Super Thanks ไว้ให้กับผมนี่นะครับตรงฟีเจอร์ความคิดเห็นนะครับ มันก็จะมีอย่างนี้มาให้เรานะครับเป็น เลือก จาก Super Thanks ตรงนี้นะครับนี่นะครับก็หลายๆคนนะครับที่ เขามา มอบ Super Thanks ให้ผมไว้นะครับแต่ ผมยังไม่ได้มีการตอบกลับนะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสแล้ว ค่อยตอบ กลับอีกทีนึงนะครับ ด้วยการ ใช้ Super Thanks นั่นเองเนาะนะครับอันนี้ก็ต้อง นำมา บอกก่อนว่ายังไม่ได้ไปให้ คืนให้ใครเลยนะครับคำขอบคุณยังไม่มีเลยโอ้ยตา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 ย นะครับ คำขอบคุณยังไม่ได้ มีให้ก็มีเนาะนะฮะโอ้ย ขอบคุณครับ เขาให้เราสามารถที่จะ ตอบกลับนะครับกับ ด้วยการ Super Thanks นะฮะตอบกลับ ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับ มันมียังไงบ้างนะฮะผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าฟีเจอร์ตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วตอบกลับด้วย Super Thanks ยังไงนะครับ น่าจะได้ในเฉพาะมือถือหรือเปล่านะครับ ในคอมนี่อาจจะไม่ได้เนาะนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวกลับไปดู ข้อมูลที่ Gmail สิ สุดยอดแฟนรอการตอบกลับจากคุณยู เยี่ยมไปเลย ที่ได้รับ Super Thanks รับ Super Thanks ต่อไปเรื่อยๆ เพียงแค่ มีส่วนร่วมกับ Super Thanks ตอบกลับความคิดเห็น ของคุณในสตูดิโอด้วยการคลิกที่ตัวกรอง Super Thanks นะครับ ก็ตอนนี้คือ ในมือถือนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มัน กดตอบกลับก็แค่ได้แค่ตอบกลับ น่าจะเป็นในมือถือที่จะต้องทำงานได้มั้งในคอมอาจจะทำไม่ได้เนาะนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม เรื่องราวนะครับดีๆที่ YouTube จัดให้นะครับ ได้ฟีเจอร์ใหม่มานะครับ Super Thanks ตอบกลับความคิดเห็นที่เป็น Super Thanks ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ